ครับ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แอดมินทุกช่องครับขอสวัสดีครับและ FC ทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผม แนวมักอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สาเหตุที่ตามอยุซุเมอร์นี่ว่าแม่นหยังนี่ เม็ดเดียว
ถูกต้องครับผม
มักเม็ดเดียวของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น บนก็คือ3ตัวเม็ดเดียวล่างก็คือ2ตัวเม็ดเดียวไปเลยวันต่อไปเน้นๆเด็ดๆเลยเพราะว่าถึงบ่ถือกับว่าเสียใจแต่ว่าผมสงสัยอยู่เป็นหยังคือบอกเลข งวดหน้าให้มาออกงวดนี้ออกบอกเลขงวดที่ผ่านมาเป็นหยังค่อยให้มาออกงวดนี้เฮ้ยเปลี่ยนตั้งเฮ็ดอันนั้นบ่ตั้งบังไว้บ่เฮ้ยจังได
ถือครับ ก็แบบพี่แอดมินก็ถือคือจังซี่ครับผมคือรัฐบาลไทยเฮารัฐบาลไทยเฮางวดวันที่1มีนาคมปี2565นี้
ครับ
พร้อมสิแตกคือรับทรัพย์นั่นล่ะครับ FC 5รับทรัพย์ทันทีลงทุนคือจะท้าความจังน้อยคือย้อนไปที่ว่าพี่แอดมินถามมาว่าตัวเลขมงคลผมเคยบอกว่าตัวเลขมงคลตัวเลขมงคลออศักดิ์สิทธิ์ออศักดิ์สิทธิ์ให้
ครับ
FC เฮาไปลงทุนนี่พร้อมแตกแน่นอน
ครับ
คือว่าแตกทันทีก็คือแตกแน่นอน
แตกแน่นอนแต่ว่าสิแตกงวดใดก็ว่ากันไปอีกอย่างนึง
ถูกต้องตัวเลขทุกตัวนี่ของผมให้นี่แตกแน่นอนรับประกันแต่ว่าแตกทันทีก็มี
แตกแน่นอน แตกทันที
คือจังวันนี้จะให้แตกทันทีเลยครับวันนี้
ว่าก็ยับเป็นให้ปานนั้นไหนถองเฮือก็ให้มันฮอดวันที่1มีนาก่อนยังก็ให้มันแตก
เอา ครับผมการ งวดวันที่1มีนาคมปี2565จะให้แตกทันทีสิบ่ให้แตกแบบเก้าเกตปะนี่
โอ้
คือเก้าเกตนี่ FC ก็รับทรัพย์กันหลายท่าน FC ก็แต่ว่ามันบ่ได้เต็มที่คือได้แทนที่จะได้เต็มที่ก็ได้ลดลงมาเพราะว่าบ่ได้ตามเยอะพี่แอดมินพอเข้าใจป่ะครับผม
ครับ ครับผม เข้าใจครับเข้าใจครับ
คือตัวเลขมงคล ผมสื่อสารกับปูหรือศึกษาหรือสื่อสารในระบบสื่อสารในระบบศึกษาออกมาแล้ว คือแตกแน่นอนตัวเลขมงคลที่ผมให้ FC เข้าไปลงทุนนี่
ครับ
คืองวดวันที่10วันที่1มีนาคมปี2565นี่ก็คือได้มาแล้วตัวเลขมงคลได้มาแล้วแล้วก็จะท้าความไปถึงงวดวันที่17กุมภาพันธ์นั่นที่ผมให้85มาแตก9เกตย้อนหลังแต่ว่าก็อยากให้
ครับ
FC เฮาติดตามให้ FC เฮาติดตามพี่แอดมินเพื่อจะความรับทรัพย์ปันตัวแน่นอน
ครับ แล้ววันนี้ตัวเลขที่มันออกต่องวด สี่ฮอดนี่เนาะหมายถึงว่าบอกต่องวดมานี่ มีความมั่นใจทำไหนเอา งวดนี้สำหรับงวดนี้ดิ
สำหรับวันนี้นะครับงวดนี้ผมมั่นใจว่าแตกทันทีตัวเลขที่ผมจดให้แตกทันทีจะแตกทันทีคือผมสื่อสารกับปูแล้วปูบอกว่ายั่งเนี่ยนะให้ตามตัวเลขมงคลของอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ที่ให้
ครับ ครับ
FC เข้าไปลงทุนนี่ความรับทรัพย์นี่จะแตกแต่ว่างวดนี้ผมนี่มั่นใจทันทีเลย
มั่นใจท่านที่ความ
สื่อสารกับปูแล้ว มั่นใจทันทีเลยว่าตัวเลขมงคลงวดเฉพาะงวดที่ผมจดให้นี่แตกทันที
ครับ
เป็นงบหน่อยของรัฐบาลให้ชุดเดียวความครับผมงบหน่อยรัฐบาลให้ชุดเดียวที่จะให้ FC เข้าไปลงทุนความรับทรัพย์ก้อนโต
นี่ล่ะข้อดีของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่คือให้เม็ดเดียว เนาะให้เม็ดเดียวคือ
ครับผม
แม่นบ่ถือกับว่าเสียใจดอกแต่ว่าบัดนี้ในส่วนของเลข7557บ่
ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ให้ตั้งแต่2งวดขึ้นหลังแม่นบ่
85ครับผม
85บ่
โอ้เมื่อออก57
เออ8ออก5มาออก 57เออนั่นล่ะมันออกย้อนหลังแม่นบ่
ครับผม แต่ว่ากัน FC เขาจะตาม85ก็ได้ก่อนนี่ก็มีสิทธิ์คือกันครับแต่ว่าผม
ตามได้อีกคือกัน
ตามไปอีกแต่ว่าผมจะปล่อยตัวเลขมงคลต่องวดเลยครับพี่แอดมินเข้าใจไหมครับผมมันก็เลยบ่ได้ให้ตัวเก่าแต่ว่าให้ตามเอา
ครับผม ครับผมแต่ว่าประเด็นสำคัญของงวดนี้นะครับ
<coughs>
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ สิมี3ตัวฝากตอนพ่อพี่น้อง FC พร้อมสำหรับคลิปนี้แม่นบ่
แต่จะเพิ่มขึ้นให้อีกตัวนึงแต่ว่าเป็นร่วมเราจะเป็น3ตัว
โอ้สิเพิ่มขึ้นให้อีกตัวนึงรวมแล้วเป็น 3 ตัว
แต่ว่าเป็นเลขชุดเดียวกันครับผมเพราะว่า
เอ๊ะข่อยก็สับสนคือกันเจ้าเว้าเดี๋ยวนี้ข่อยเริ่มสับสนแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
คือ ตัวเลขมงคลรัฐบาลไทยผมจะให้ชุดเดียว
ครับ
ให้ชุดเดียวงบหน่อยของรัฐบาลไทยให้ FC เข้าไปลงทุนแต่ว่าผมจะให้เลน3ตัว3ตัวรัฐบาลไทย
ครับ
คือแต่ผมจะจดเพิ่มขึ้นไปตัวนึง
อืม
เกินมีมันได้แล้วว่าง่ายคือได้แล้ว2ตัวที่ผมให้ลงไปคลิปก่อน
อืม ครับ
ผมจะเพิ่มให้ขึ้นไปเพื่อความมั่นใจของ FC บางท่านอยากลงทุนรัฐบาลไทย3ตัวจะให้ลงทุนทันทีเลย
ครับฮะ ครับว่าเป็นอย่างครับเอาจังซี่ เรียนเชิญอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ บรรยายเลยมีตัวใดเนี่ยครับงวดนี้ครับมั่นใจตัวใดมีการเปลี่ยนแปลงว่าผมมาตามต่องวดอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวใดมาฮะ
คือมัน
ให้ 15
ครับผมปูเฮาสื่อสารมั่นใจแน่นอนว่ารัฐบาลไทยเฮาแตกออกแน่นอนลอตเตอรี่รัฐบาลไทยล่ะได้รับทรัพย์แน่นอนหาก
ครับ
FC เฮาลงทุนได้รับทรัพย์แน่นอนครับผม
ครับผมเอา
ประจำงวดครับผม
ครับผม บอกว่าได้เขียนให้ค่อยได้บ่อาจารย์
อะไรครับผม
ตัวเลขนี่
ก็ มันค่อยมีมนต์ขลังและศักดิ์สิทธิ์ของมันเองครับตัวเลขนี้
โอ้มันมีมนต์ขลังและศักดิ์สิทธิ์ครับครับเอานิมนต์ครับนิมนต์715
ครับครับครับผม ครับผม
15
คือตัวเลขมงคล ที่ผมสื่อสารกับปูผมจะสื่อสารกับปูสื่อสารกับปูสื่อสารกับปูพร้อมสีรับทรัพย์ก้อนโตรัฐบาลให้เฮาแตกแน่นอนอยู่บ่ได้รัฐบาลให้เฮาแตก
ครับ
ให้เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ความรับทรัพย์คือ715
ครับผม715
ครับผม715คือเป็น3ตัวครับผม3 ตัว715ไปลงทุนรัฐบาลให้เฮาแต่ว่า15นี้ผมเน้นล่างเลยครับผมเน้นล่าง
ครับผม ครับผม ครับผม15เน้นล่างเลย
ครับผม
แต่ว่า715กับมากันทั้งบนไว้
ถูกต้องครับผมการจับออกมาการให้คือผมให้รัฐบาลให้
ครับผม
งบน้อยชุดเดียวแต่ว่าอยากได้3ตัวก็ได้3ตัวมันก็เลยผมเลยบ่อยากให้เลข3ตัวแม่ครับมันจะจับได้หลายชุด
ครับผม ครับผม
คือแต่ว่าผมจะให้จับให้น้อยที่สุดงบที่ให้น้อยที่สุด
อ๋อ ครับครับครับโอ้ผมเข้าใจแล้วอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายแทรกจังหน่อย
ให้เล่นแท็กซี่เลยครับผมนี่ ครับผมคือชุดต่อมานี่ครับผม
สาเหตุ ครับสาเหตุที่บ่อยากปล่อยสามตัวเนี่ยมันคือการไปซับหกประตูแล้วมันหลายตัว
ครับผมมันเป็นหลายตัว
การที่เป็นการสิ้นเปลืองเงินโดยเปล่าประโยชน์
ครับผม
ก็เลยอยากฟันตัวเดียว
ฟัดตัวเดียวคือ15ที่ผมให้
แต่ว่าเมื่อทั้งแอดมินขอไป
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยจัดให้
ถูกต้องครับถูกต้องให้พี่แอดมินและ
ครับผม
FC เข้าไปลงทุนอยากได้หลายชุด คืองานผมเป็นงบหน่อยรัฐบาลไทย
ครับ
คือกันบอกง่ายก็เก็บ15ตัดเลนตัวท้ายก็คือ15 แล้วก็กลับ517ก็คือเลน้ 17หรือ71ก็ได้
ครับ โอ ครับผม แต่ว่า 75ออกแล้วดิ
มันจะเป็นคือจังซี่ครับผม
75บ่ซื้อ75
บ่ซื้อ75นี่บ่ให้เล่นครับผม57ก็บ่ให้เล่นแต่ว่าวิชิตออกได้แต่ว่าบ่ให้เล่นคืองบหน่อยคือมั่นใจเลยคือ 15 ความจะรับทรัพย์
ออกแล้ว โอ้มั่นใจเลยคือ15กลับบ่ครับกลับบ่ครับ
คือ กันบอกตรงๆไม่ต้องกลับ ว่าจักชิดให้ตัวเลขมงคลไว้ครับ
คือบ่ว่าอ้อมๆไม่นำเลยครับให้กลับนำเลย
คือตัวนี้ตัวตามครับผมตัวตามของ
โอ้ตัวตามหมายถึงงวดเลขงวดที่แล้ว
ตัวงวดที่แล้ว ครับ
โอ
คือผ้มให้ตัวเลขมงคลผมให้ตัวงวดผมจะให้ตัวเก่าว่าได้ต้องตามเอา
ครับผม อืม
เข้าใจป่ะครับผมจะให้ตัวงวดผมให้ตัวงวดคือผมให้15ตัวเดียวชุดเดียวเน้นล่างความรับทรัพย์ปันตัวแน่นอน
ครับผม ครับ อืมครับผม
FC เฮา เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ฟาดเลย
ลงทุนท่านที่คือเวลาดีครับผมเวลาดีวันอังคารครับวันอังคารเวลาดีคือ 15:30 น.ช่วงนั้นเป็นเวลาดี
บ่
ช่วงที่รัฐบาลไทยกำลังประกาศรางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์โชว์ฟังนี่นะ
คือ
อืม
แต่ว่าตัวเลขมงคลก็เป็นของผมออสชิตก็เป็นชุดเดียวครับผม
ครับ
ยังเป็นชุดเดียวคือเก่าขึ้น 15แต่ว่า3ตัวบนให้กันจะเล่นทั้งสี่แล้ว
ครับ
FC เข้าไปตัดเอาเองคือผมว่าตัดให้คือผมตัดให้แล้วคือผมตัดให้15ตัวเดียว
ครับ อื
คือผมขีดไว้แล้วนี่
มครับผม
ตัวนี้ ให้ตามคือให้ FC เขา ลงทุนคู่กันไป
ครับผม
หากท่านอยากลงทุน FC เขาอยากลงทุนกันลงทุนคู่กันไป
อืม
คือรับทรัพย์ทันทีรับทรัพย์แน่นอนตัวเลขมงคลที่ผมจดให้ FC เข้าไปลงทุนนี่ความรับทรัพย์ทันทีเลยครับผมงวดวันที่ 1มีนาคมปี2565นี่
ครับผม ครับผม
รัฐบาลไทยเขาแตก
แตกแท้
แน่นอน
แตกแน่นอน
ครับผมยังได้ก็อยู่บ่ได้แตกทันทีครับเวลา
ครับผมครับผม
ดีก็คือ 15:30 น.ช่วงนั้นประกาศรางวัลที่1 2ตัวล่างและ2 ตัวบน
ครับผม
เขาบ่ได้เอาเรื่องพูดถึงรางวัลใน
อืม ครับผม
แต่ว่าหากท่านบุญหลาย ได้รับรางวัลที่1ทันทีเลย6ตัว พร้อมรับทรัพย์ก่อนตัว
อืม เอาง่ายๆคันมีบุญมีบารมีเนาะ
ครับผมถูกต้องคือ
ก็สิได้โชคก้อนใหญ่วันต่อไปแต่ว่าเฮาบ่โชคก้อนใหญ่ดอกออก15มานี่เฮารับโชคก้อนน้อยก็พอแห้งแล้วล่ะ
อันนี้เป็นเลขต่องวดครับผม
เออ
จะรับทรัพย์ทันที อันนี้เป็นเลขตามครับผมนี่คือเลขตาม
ครับผม ก็สรุปว่ามีเลขตามนะครับพ่อพี่น้องเลขตามก็คือเลขงวดที่ผ่านมานะครับคือ85โดยส่วนมากเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คือ มีโอกาสตามหลังมาคือเราบอกตัวเดียวก็จริงอยู่ถึงเอามาห้อมกัน3งวดก็คือมันเลขบ่หลายตัวนะ
ครับ
เนาะก็ มันงวดมันออกตาม75เห็นบ่หนึ่งเห็นว่าก็เหลือ85ยังบ่ออกตามเพราะฉะนั้นก็เลขก็เลยสิเพิ่มขึ้นมาเป็น3ตัวคือ15
ครับผม ครับผม
71กับ85ถูกต้องป่ะครับ
ครับผมคือตัวเลขมงคลกันยั่งคือเอา
ครับผม
แต่ว่าหนึ่งจะมาเพิ่มกันว่าตรงๆวันนี้ ขึ้นหนึ่งจะมาเพิ่มคือรัฐบาลให้เขาไม่ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
ครับ ครับ
จะมีชุดบนล่างเฉพาะที่เขาลงทุนให้ FC เขาไปลงทุนง่ายๆเอาแบบง่ายๆเพื่อรับทรัพย์คือเขาเอาลงทุนแบบง่ายๆงบหน่อยรับทรัพย์ทันทีเลยไปลงทุนคือ15 หากมักอยากจัด3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1กับ715ลงทุนไปเลยให้คือผมให้อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเลขมงคลไปให้
ครับ ครับผม
FC เขาลงทุนง่ายๆเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตทันที
ครับ
ลงทุนง่ายๆคือจุดให้ชุดเดียวไปลงทุนทันทีเลยคือ715 แล้วเขาก็เน้น15ไปเลยเน้น15เลยล่าง
ครับ อืม อืม
พร้อมรับทรัพย์ทันทีครับผมรัฐบาลให้เขายังได้อยู่บ่ได้แตกแน่นอนวันที่1มีนาคมนี่แตกประกาศออกมาเวลา
ครับผม
15:30 น.ตรงเป๊ะ
เอาสิบัดนี้ให้ผมสอบถามจักหน่อยเนี่ยเนาะ ให้ผมสอบถามจักหน่อยเนี่ย FC หลายท่านหลายคนเพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาแล้วก็โทรมาถามอยู่ว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่
ขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆ
ฟันเม็ดเดียวตัวใดหมายถึงเม็ดเดียวหมายถึงผู้มักเมื่อย เลขวิ่ง
กะ ผมสิว่าเอาตัวคือหนึ่งครับมาครับผมหนึ่งมา
หนึ่งมา
ครับผมหนึ่งมา
โอ้ขันสมมติว่าผู้มักเมื่อย
คือเจ็ดกับหามันยืนอยู่แล้วครับผมนี่เห็นป่ะนี่
ครับผม
เจ็ดกับหามันยืนอยู่แล้วบ่จำงวดก็เลยเอาหนึ่งมาเข่าเลยครับผมหนึ่งมาก็
โอ้เอาหนึ่งมาเข่าเลยก็คือให้ว่ามั่นใจเลขหนึ่ง
ถูกต้องครับผม
เนาะสำหรับผู้มักวิ่ง
ครับผมถูกต้อง
ผู้มักเมื่อย
ครับผม
อ๋อชัดเจนครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าฟันธง3ตัวมาแล้วก็ฟันธง2ตัวล่างมานะครับก็คือมาขยายความใหญ่ออกมาก็คือมีเลขอยู่3หางก็คือมีเลขต่ำตัวหนึ่งก็คือ85แล้วก็
ครับผม
มีเลขถอดออกมาจาก715นี่ก็คือ71นี่แหละกับ15เท่านั้นครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งอาจารย์มีโอกาสมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภร่วมกับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับผม
ครับผม คลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ซ้ำนี่ เนาะ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องก็คือจะได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพงษ์พารวยได้มานำเสนอพี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกัน ครับส่วนตัวเลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วครับฟันธงเด็ดๆครับ ก็ถือว่าบ่หลายนะครับผู้ทุนหน่อยงบหน่อย เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงฝันเบิ่งครับฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่านไป เลขก็มี เข้ามีออกมีผิดมีถูกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ก็อย่าลืมนะครับใส่ความพิจารณาในการรับชมนะครับ ก็กราบขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับบางว่าสิบ่พลาดคลิปเมเวเด็ดต่อไป ก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อก็กราบขอบคุณหลายๆขอให้ได้โชคได้ลาภตัวหน้าตัวตาอยู่ดีมีแห้งหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเด้อครับพี่น้อง ให้เบิ่งให้กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งคลิปโฆษณานำเด้อครับเด้อเพื่อว่าจะได้ค่าน้ำมันเดินทางต่อไป หา คลิปมายังฝากพี่ต่อน้องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กับสวัสดีครับ